จากจอเดิมก็คือย้ายแค่น็อตสองตัวนี้เองนะคะ คือในบรรดาที่เราเปลี่ยนจอมาเนี่ย เป็นรุ่น iPhone X นี่แหละเปลี่ยนง่ายที่สุดและน็อต น้อยด้วย <laughs> ไม่เปลืองเวลาเนาะนี่ค่ะ จอเดิมก็คือไม่มีรอยร้าวจากข้างนอก น่าจะร้าวจากข้างใน น่าจะตกมา เพราะว่ามุมเครื่องลูกค้าคือทั้งฝาหลังแตก body มันก็เนี่ยไม่ค่อยได้ส่วนเนาะมันเย็นหน่อยหนึ่ง การติดก็ตามนี้เลยตาม สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องหยกโมบายนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ iPhone X ค่ะ อันนี้คือตัวเครื่องติดนะคะ แต่ว่าหน้าจอมันเสียนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราเสียบสายชาร์จให้ดู ก็จะเห็นจอมันติดตรงมุมอยู่ เนี่ยค่ะ ติดแบบนี้ อันนี้น่าจะแตกจากข้างในเนาะ นี่เรามาเปลี่ยนจอกันเลยค่ะ รุ่นนี้ก็คือถอดน็อตตูดสองตัวออกก่อนนะคะ วันนี้มันจะมีสองงานให้ดูค่ะ จะเป็นงานธรรมดากับงาน OLED นะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่าสองงานนี้แตกต่างกันยังไงบ้าง นี่นะคะ รุ่นนี้แพรจอจะอยู่ด้านข้างนะคะ นี่เครื่องน่าจะเคยถอดเปลี่ยนมาเยอะแล้วเพราะฝาหลังเขาก็แตกด้วยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเครื่องที่ไม่เคยถอดมันจะแน่นกว่านี้อยู่นะคะ นี่ โอ้ สติกเกอร์เยอะแยะมากมาย <laughs> น่าจะเคยซ่อมมาเยอะแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น กาวพวกนี้ดึงออกได้เลย ตัวนี้ก็คือเราจะใช้ไขควงที่เราซื้อมาวันนั้นนะคะ นี่ ใช้แค่อันนี้ สองตัวหัวขันน็อตตูดแล้วก็สามแฉกนะคะ นี่จะเป็นน็อตสามแฉกทั้งหมดเลยนะคะ อืม น็อตไม่ออกมาสักตัว อืม นี่นะคะ น็อตทั้งหมดจะมีห้าตัวค่ะ ตัวยาวสองแล้วก็ตัวสั้นสามนะคะ นี่ แล้วก็มีน็อตตูดแค่นั้นเอง อันนี้เราถอดแบตออกก่อน เพราะว่าเครื่องติดแต่ว่าจอมันไม่ติดเนาะ เราก็ ปิดเครื่องไม่ได้ก็ต้องถอดแบตออกก่อน แบบนี้นะคะ อันนี้พวกซีลกันน้ำพวกนี้ก็คือว่ามันไม่ได้ติดแล้วเอาออกได้เลย เพราะว่าถ้าเราใส่จอใหม่ลงไปอ่ะมันก็ไปไปจับกับตรงเป็นก้อนอย่างเงี้ย มันก็จะลงไม่สนิทนะคะ อันนี้แพรแพรแบตเตอรี่เราถอดแล้ว ตัวนี้ที่จะลองอันแรกก็คือจะเป็นงานธรรมดานะคะ คือหน้าจอพวกนี้หลังงานซ่อมมันก็จะมีประกันหนึ่งเดือนทั้งหมดนะคะ อันนี้เราจะลองงานธรรมดาก่อน ลองชาร์จสิ จะดูสีจองานธรรมดาเป็นไงบ้าง อืม แบตเตอรี่ไม่มีไฟ อดรีบเลย ดูเปอร์เซ็นต์แบต โอเค ชาร์จเข้าอยู่ แล้วก็จะมีสองงานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน OLED แล้วค่อยเทียบสีกันเนาะ เหมือนอันนี้จะมีน้ำหนักมากกว่านิดนึง อันนี้จะเบากว่านิดนึง คือต้องดูให้ดีเพราะว่าจอ iPhone X กับ เอ็กซ์ เอส ขนาดมันเท่ากัน ใส่เหมือนใส่ด้วยกัน แต่ว่าแค่จะไม่ตรงตรงขาเนี่ยค่ะ ขาที่ล็อก ตัวนั้นจะอยู่ที่มุมข้างนะคะ iPhone เอ็กซ์ เอส รหัสหน้าจอ สอง ห้าศูนย์ หก ห้าหนึ่ง โอเคค่ะ สีจอก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่าจะเหมือนจะติดเหลืองนิดนึงเนาะ ไม่แน่ใจ นี่นะคะ ให้ดูสีก่อน แต่เราว่าเหมือนจะมันจะจืดไปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราลอง OLED ดูนะคะ นี่ แต่ลูกค้าที่เลือกไว้ก็คือเป็นงาน OLED นะคะ อ่า ปิดเครื่องค่ะ ถอดแบตก่อนนะคะ ถึงจะปิดเครื่องยังไงก็แนะนำให้ถอดแบตก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นงาน OLED ลูกค้าเลือกเป็นงานนี้ เราก็เลยมีสองงานก็เลยลองเทียบสีดู แต่เมื่อกี้ลองใส่ดูจากที่สังเกตก็คือจะติดเหลืองไปนิดนึงนะคะ ตัวงานธรรมดา แต่ก็ราคาก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะ แบตเตอรี่ลูกค้าก็เหมือนจะไม่ค่อยดีแล้วแหละเนี่ย ลูกนี้บวมแหละ iPhone X มันจะเป็นแบตสองลูกแบบนี้นะคะ ติดกัน แต่จอตัวงาน OLED มันเหมือนจะมีน้ำหนักกว่านิดนึง อันนี้ก็งานธรรมดาก็จะเบาเบาหน่อย ไม่รู้ว่าแตกต่างกันยังไง แต่ก็คือเขามีให้เทียบสองงานก็เลยสั่งมาลองดูทั้งสองงานเลย ก็จะเป็นงาน OLED กับงานธรรมดา แต่ลูกค้าเลือกงาน OLED นะคะ นี่งานธรรมดา OLED สีก็จะสวยกว่า คมกว่านะคะ รหัส สองห้าศูนย์หกห้าหนึ่ง นี่ค่ะ เออ อันนี้ก็คือจะจะจะไอ้นี่กว่าเนาะ สีมันจะคมกว่า อันนั้นมันสีออกจะจางหน่อยนึง โอเค เทสแล้วโอเคใช้งานได้ก็เปลี่ยนได้เลย โอเค ทุกครั้งเทสอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ถอดแบตเตอรี่ก่อนทุกครั้งเลยนี่นะคะ อ่าโอเค ก็คือที่เราจะย้ายกลับมาก็คือแค่เป็นชุดนี้อ่าน็อตลูกค้ามีไม่มีมาตัวหนึ่งตัวนะคะคือตัวนี้หายไป หล่นอยู่ในนี่หรือเปล่าต้องเช็คดูนะคะ โอเคไม่มีนะคะ น็อตตรงนี้หายไปหนึ่งตัว นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวครอบเลนส์กล้องหน้ากับแพรชุดลำโพงหน้านะคะ นี่ค่ะ จากจอเดิมก็คือย้ายแค่น็อตสองตัวนี้เองนะคะ คือในบรรดาที่เราเปลี่ยนจอมาเนี่ย เป็นรุ่น iPhone X นี่แหละเปลี่ยนง่ายที่สุดและน็อต น้อยด้วย <laughs> ไม่เปลืองเวลาเนาะนี่ค่ะ จอเดิมก็คือไม่มีรอยร้าวจากข้างนอกน่าจะร้าวจากข้างในน่าจะตกมาเพราะว่ามุมเครื่องลูกค้าคือทั้งฝาหลังแตกบอดี้มันก็เนี่ยไม่ค่อยได้ส่วนเนาะมันเย็นหน่อยหนึ่ง อันนี้สติกเกอร์ประกันร้านที่ซื้อมาก็เอาออกหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราประกบลงตรงนี้มันจะไม่ลงนะคะ โอเคใส่แพรแล้วก็ประกบได้เลยค่ะ แบตเตอรี่เขาก็ไม่ค่อยมีไฟแล้วแบตเตอรี่ต่ำด้วย แล้วก็ซิงค์ที่ ล็อกก็ต้องใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น็อตเนี่ยค่ะ ทั้งหมดห้าตัว อืม น็อตเราหนีแล้ว โอเค สองห้าศูนย์หกอ่ะ หกห้าหนึ่งนะคะ โอเคใส่เสร็จแล้วก็ประกบบนหัวได้เลยค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนหัวตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นน็อตตูดจะใส่คนละเบอร์กันนะคะน็อตตูดกับน็อตอ่าที่จับ ตรงขั้วแบต นี่ค่ะ ใส่น็อตตูดเสร็จเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ในบรรดาที่เปลี่ยนจอเนี่ยเห็น iPhone X นี่แหละเปลี่ยนง่ายที่สุดแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้มันสแกนใบหน้าอยู่นะคะก็เลยไม่ใช่เจ้าของเราสแกนไม่ได้เนาะต้องให้เจ้าของเข้ามานี่ค่ะสีจอสวยอยู่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube ร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะอยากดูงานรุ่นไหนก็ทักมาถามได้เลยนะคะทั้งเพจร้านหรือช่องทางไลน์ก็ได้นะคะหรือก็ YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ